แต่ พวกยายทวด ยายแก่ เป็นสูญเสียไปแล้วก็อนุรักษ์ทำมาไปเรื่อยๆ เป็นเส้นด้ายแล้วไปเฮ็ดได้เบิดทุกแบบผ้าขาวม้าผ้า ตัดเสื้อผ้าขาวผ้าทุกอย่าง ก็ไปทำผ้าผูกแขนทำด้ายสายสิญจน์ที่ปฏิวัติก็ได้ เวลาเราทำบุญวัดเสียก็ไป คลึงด้ายสายสิญจน์เพิ่นก็สิเอาตัวนี้ล่ะไปก่อไปม้วน ไปเฮ็ดกันทำบุญบ่ขาดฝ้ายบ่ได้ อยู่วัดนี่ต้องขาดฝ้ายบ่ได้ต้องมีประจำ บุญงานใดก็งานนั้นล่ะมีฝ้ายทุกครั้ง
ตอนนี้คือเอาด้ายมาต่อกันให้มันเป็นจั่งซั้น แต่มันก็สิช้ามันก็สิยากกว่าเก่าเพราะว่ามันเราต้อง เบิ่งตามเรียงตามลำดับของเส้นมัน ถ้าต่อบ่ตรงกันมันก็คือทอบ่ได้ จะต้องขั้นตอนนี้มันคือโดนเนี่ย2 มื้อ3 มื้อค่อยจะ ตีได้
แล้วก็เป็นโล่เป็นโก้แบบนี้แล้วก็ว่าทำเป็นเส้นที่ปูน้อยใหญ่แล้วมันเฮ็ดละเอียด ที่สวยเป็นได้เป็นฝ้ายก็งาม ก็สวยเป็นก็ง่าย มันคันหลายขั้นตอน เพื่อที่จะได้ สบาย ถ้าก็ใส่กูแบบใส่แห้งปั๊มเป็น ก็
ห้าบ่รึสิเอา20เราก็หักเอา นี่ก็เป็นจั่งซี้